มาอีกแล้ว โอ้โห guardian ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากันกับ Minecraft 1 บล็อกของบุ๋มมันเองนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการขยายเกาะเพิ่ม แล้วก็ทำบ้านให้น้องหมาแล้วก็น้องหมีขั้วโลกของเราพร้อมกับทำ greenhouse ด้วยนะคะ ซึ่งผลตอบรับจากคลิปล่าสุดของซีรีส์นี้ปรากฏว่าดีเกินคาดนะคะ บุ๋มก็เลยต้องรีบทำมาลงให้ทุกคนดูกันเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง นอกจากขอบคุณมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราขยายเกาะเพิ่มอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มของต่อนะคะ ตอนนี้ขอดูของหน่อย โอ้โห ดินเรามันหมดขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ทุกคน ตอนนี้ก็คือดินหมดมาก ไม่เป็นไร ขอฟาร์มของต่อหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ได้ prismarine มาแบบเยอะมาก ถ้าเอาไปทำสระว่ายน้ำมันคงจะดีเนาะ เมื่อกี้บอกอะไร อ๋อ มันเป็น ลืมไป <laughs> มันคือปะการัง อู้ดูโอ้โห drop อะไรดีๆ มาอีกแล้วนะคะสวัสดีจ้ะ แต่ต้องไม่ทำร้ายเรานะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม ไม่เป็นไร เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ อุ้ยเด้อ ปลามาแล้ว โอ้ย บุ๋มไม่ดิ ตายก่อนแน่ๆเลยอะ น้ำ โอ้โห เรียบร้อยค่ะทุกคน ไม่ทัน เอ้า น้ำไม่หายด้วย ได้น้ำมาฟรี1บล็อกนะคะ เกินไปไหมทุกคน ปลาเมื่อกี้มีปลาด้วยกินปลาไหม หันหน้ามาหน่อย อ้าว เราไม่ได้กินเอง <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรกินให้มันอาหารเต็มก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ กินไหมลูก มันต้องทำยังไงอ่ะ กด Q ไม่กินอ่ะ ไม่กินแซลมอนไม่เป็นเหรอ <laughs> ไม่นะ ตอนนี้ขุดไปก่อนนะคะทุกคนเนี่ยบุ๋มอาจจะตัดแบบให้มันดูเอ้ยดู ปลามาอีกแล้ว ปลามา ด่วนเลยด่วนเลยน้อง โอ้ ได้มาตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึงเก็บไม่ได้อ่ะ โอ้ น้องพี่ขอโทษ <laughs> ได้มาตัวนึงค่ะ เดี๋ยว เราหาที่เก็บก่อนทุกคน เก็บปลาไว้เพราะว่าอนาคตบุ๋มก็อยากมีตู้ปลา มีอะไรอย่างงี้นะ น่าจะดี โอ้โห ดูสิ่งที่เขาเอามา มันดูดวิญญาณไปขยับไป ตกไป <sighs> ค่อยดีขึ้นหน่อย เดี๋ยวเอากล่องวางก่อนนะคะ อุ้ยมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปเลย ไปไหนแล้ว ลงไป ประมาณนี้ก่อนนะมาไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวบุ๋มจะทำการ เอาทรายทั้งหมดที่มี เผาตรงนี้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เราไม่มีต้นกล้าเลยอีกเหรอนี่ไง dark oak dark oak เยอะขนาดนี้เราทำต้นไม้ต้นใหญ่เลยเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวลอง ต่อออกไปอีกนิดนึงนะคะ เราปลูกตรงนี้เลย ถ้าจะไม่ผิด dark oak มันต้องปลูก4ต้นใช่ไหมมันถึงจะขึ้น เรามีต้นไม้แบบ นี่นะคะทุกคนต้นใหญ่เลย อุ้ย อุ้ยปลาปักเป้าโอ้โห โดนพิษไปเต็มๆเลยค่ะทุกคน ไม่น่ารักเลยนะ โอ้เพชรโอเคให้เพชรมาหนึ่งค่ะ อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โหการเดียนตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบุ๋มมีดาบนะคะ มาเอ้ย ไปเลยไป เกือบตาย <laughs> เกือบตายพวกการเดียน อุ้ยโลมาอุ้ย โลมามาพี่ขอโทษพี่เก็บหนูไม่ได้หนูตัวใหญ่เกินไป บ๊ายบาย ขอโทษนะ สงสารน้องอ่ะบุ๋มไม่มีน้ำมากพอที่จะแบบเลี้ยงน้องได้เลย อุ้ย อุ้ยแต่ Oh my god จริงจังมาจริงจังจังปิ๊วปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ไป Oh my god แล้วคือแบบอ่ะมีแมปมา อ๋อแมปของเรา แต่บังเอิญตายนะคะทุกคนเมื่อกี้แล้วของคือกระจัดกระจายมาก โอ้โหเต่าตกใจ ได้เวลาแห่งการตัดต้นไม้แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องการจะเอาไปใช้สร้างสิ่งต่างๆอย่างเช่นตอนนี้บุ๋มอยากจะสร้างบ้านน้องหมามากเลยนะคะก็เลย เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้บุ๋มได้พื้นที่มาแล้วนะคะ ก็คิดว่านะเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ เดี๋ยวแปรรูปก่อน ปึ๊บ นี่ มีความอยาก modern ทั้งที่หลังเล็กนิดเดียวแต่ก็เนาะเพื่อน้องหมาของเราเนี่ยฮะ
A few moments later. A few moments later.
เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราใส่ท็อตนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปักตรงนี้แล้วจะเอากระจกมาใส่นะคะ ซึ่งกระจกของเรานั้นเผามาได้นิดนึงแล้ว โอเค16อัน เราวางกระจก ตรงนี้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ เอานี้ออกไป <laughs> ไม่พอ อยู่นะ ขอขยับมาอีกนิดนึงนะคะ มันดูไอ้นี่ไป นี่ก็มีความลึกขึ้นมาหน่อย โอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ monster party มาอีกแล้ว แป๊บนึงบุ๋มขอ ให้เลือดเต็มก่อน นี่มา ดูนะทุกคน โอ้โห ดู มา ไม่เต็มก็จะไปแล้ว ไปเลย ไปเลย ไม่จะแบบอุ้ยแต่มันไม่ค่อยตีเรานะพวกนี้ มันไม่เหมือนพวกซอมบี้นะคะ แต่เวลามันตีมันตีแรงมาก บอกเลยมันตีแรงเกินไป ขยับไปหน่อย อุ้ย น้องหมีจะตกไหมนะ หมี น้องหมีหยับไป พี่จะฆ่ามัน เรียบร้อย
2,000 years later.
แล้วเราก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่า น้อง greenhouse สักทีนะคะ ใช่ ซึ่งถามว่าจะทำยังไง แน่นอนเรามี prismarine นะคะ แล้วก็มีที่อยู่ฝั่งนี้อีก มีจำนวน 30 กว่าก้อน มันน่าจะพอนะ โอ้โห เอ้า แล้วน้ำหายไปไหนหมดได้ยังไง ฮะ จริงจัง อ๋อ อยู่ที่ปางบุ๋มตัวหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาปลูกนะคะ ข้างในยังให้มีเนื้อที่ประมาณ5บอกอะ1 2 3 4 5 ตรงนี้ 1 2 3 ไปเลย จะพอหรือเปล่า 1 2 3 4 5 1 2 3แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3แล้วเราก็ใช้อะไรก็ได้ลองตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แล้วค่ะ greenhouse ฉบับง่ายๆ เหมือนบุ๋มจะทำอควาเรียมยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันต้องขนาดนี้แล้วค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วตรงนี้นั้น ข้าไม่มีดินเลยทำไงดี ขุดอีกนิดนึงเผื่อเจอดิน อยากได้ดินอยากได้ดินดินมาสักทีสิ เพิ่งพูดถึงไม่ได้บางคนบอกพี่ทำน้ำจากน้ำแข็งได้นะมันไม่เหมือนสกายบล็อกนะบุ๋มว่าเดี๋ยวขอลองดู เอาได้ <laughs> เฮ้ยนึกว่ามันจะแบบ ปกติถ้าเป็นสกายบล็อกมันใจนั่นน่ะ ไม่คิดว่า น้องจะเป็นแบบนี้อ๋อแสดงว่ามันก็เป็นแบบนี้หมดใช่ไหมทุกคนบุ๋มเข้าใจผิดไปคนเดียวเองโอเค โอเค อ้าวข้างในมีแค่4บล็อกเนี่ย เนี่ยบอก5บุ๋ม นี่ไงกระจกมี15ตรงนี้เราเผาเพิ่มอีกก็ได้เผื่อไม่พอนะคะระหว่างนี้ตรงนี้บุ๋มก็จะเลาะออกเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนนะคะเป็น อันนี้แทน ชึบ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 บอกเลยว่าพอดีมากแล้วยังไม่พอเรายังจะใส่กระจก อยู่นะ ตรงนี้ก็อยากเปลี่ยน ขยับไปหน่อยคุณเตา โอ้ยอย่าดันกันมาสิตายยังทำยังไงเนี่ยทำไมชอบอยู่ใกล้เราจัง อ้าวตรงนี้ปลูกเลยมาค่ะทุกคน <laughs> มันจะเป็นเล็กๆก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาขยับขยายตอนที่เรามีของเยอะกว่านี้เนาะ โอเคมี sea lantern บุ๋มจะวาง sea lantern ตรงประมาณนี้นะคะทุกคนตรงกลางๆเลยเราจะได้แสงสว่าง เดี๋ยวนะทุกคนเรามาทำตรงนี้ก่อน1 2 3อันนี้เอาเป็น บล็อกอันนี้มาเลยก็ได้นะ พอดีโอเค ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองกระจกนะคะใช่ แต่ว่าตอนนี้ ทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยทำแล้วกันนะไม่เป็นไร เราก็วางสิ่งนี้ไปก่อน หนึ่งเฮ้ยวางสิเอาเจ้าเตาขยับไป ตรงนี้เป็นทางเข้า ที่จริงบุ๋มน่าจะเว้นไว้สัก5บล็อกแต่ <laughs> มันไม่พอนะคะก็เลยได้เป็นแบบนี้แทน เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่เพราะว่าบุ๋มคงไม่ได้ทำแค่เดียวนะคะเดี๋ยวจะทำเพิ่มทีหลังอยู่นะ อันนี้มันดูเยอะไป ไว้แค่นี้พอ โอเค กระจกบล็อกต้องการอีกนิดหน่อย จากที่ดูก็ต้องการประมาณ 4-5 อันนะคะ ระหว่างนี้เราเอาน้องหมาของเราไปเข้าอันนั้นดีกว่านะคะ มาเร็ว ไอ้เต้าหมามานี่ ขยับเข้าไปก่อนนะ เฮ้ เรียบร้อย แล้วเราก็ อันนี้หรือเปล่าที่มันจะวางสวยๆ อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> แต่พี่วางไปแล้วอะลูก มันต้องเป็นอันอื่น ก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ ก็ทุกคนอยากให้น้องหมาบุ๋มชื่ออะไรก็สามารถตั้งชื่อกันมาได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาประกาศชื่อของน้องกันนะคะ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จสักทีนะคะ เรามีเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ เมล็ดแตงโมนะคะ บุ๋มจะปลูกไปนิดหน่อย ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะ อยากทำมันให้น้องหมีแต่ว่า ดูก่อนว่าบุ๋มจะมีสโนว์บอลเยอะพอหรือเปล่า มีเยอะอยู่นะเนี่ย ได้เยอะอยู่ทุกคน 16เหรอ 20ละ 22 มานี่เร็ว น้องอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่เป็นบ้านแบบ easy นะคะทุกคน เพราะว่าบุ๋มก็ไม่รู้จะสร้างบ้านจากอะไรให้มันดูเย็นๆที่สุดแล้วนะ <laughs> นี่ ก็ได้แค่นี้แหละนะ ข้างหน้าก็พอได้อีกนิดนึง อยากให้ดินมันเข้าตัวเราจัง เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เข้าไปได้ไหม เต้าหมีขยับไปดิ นี่แหละบ้านของแกนะ มันอาจจะดูเล็กไปหน่อยแต่ก็ นะ น่าจะพอได้อยู่โอเคไหม โอเคค่ะทุกคนภารกิจของเราวันนี้ก็ เกือบเสร็จสิ้นละบุ๋มวางอันนี้ให้เสร็จเลย ปึ๊บปึ๊บ ดีนะเผามาเผื่อ <laughs> บอกจะเหลือแค่4อันไม่ใช่ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกรีนเฮาส์แบบมั่วๆของบุ๋มพร้อมกับบ้านน้องหมีหลังน้อยตรงนี้ แล้วก็บ้านน้องหมานะคะ นี่ บ้านน้องหมาบุ๋มมาก ใส่ให้มันดูแบบเท่ๆขึ้นหน่อย อุ้ย น้องน้องออกมาก่อนมา ออกมาเร็ว โอเคนั่งอยู่นี่ ไปลูกเข้าไปทีนี้ เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านน้องหมาของเราแล้วก็บ้านน้องหมีพร้อมกับกรีนเฮาส์ของเรา โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคลิปหน้าทุกคนอยากให้บุ๋มมาทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ